เร็วมากเลยนะครับเพิ่งประกาศไปเมื่อกี้เอง
ใช่ค่ะ
ใช่แล้วค่ะนะ
ครับ
แล้วผู้ชนะของเรามาแล้วค่ะนี่
คะ เย้
สวัสดีครับ
เลย
ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
เย้
โอ้ยยอดไลค์
สวัสดีค่ะ
ของไวมากเลยนะ
สูงสุด
ขอดูรูปได้ไหมอ่ะ
ครับผม
เดี๋ยว
ขอดูรูป
ดูรูปครับผม
นี่ ก็จะเป็นรูปพร้อมกับแบบพิธีกรด้วย
Aeon Thanks Day 2016 ถูกต้องนะครับ
นี่เลยค่ะแคปชั่นว่าอะไรแคปชั่นว่า
ถูกต้องค่ะแฮชแท็กเรียบร้อยแล้วนะคะแคปชั่นว่า
มาเชียร์เจมส์มา at Central พิษณุโลกครับผม
เย้
ขอบคุณนะครับผม
นะคะ
เดี๋ยวรับกระเป๋าพร้อมลายเซ็นของเจมมาก่อนนะคะ
ได้
ค่ะ
นี่คือเน็ตไอดอลของเรานะคะ
เน็ตไอดอลที่พิษณุโลกนะคะนี่เลยนะคะ
ถ่ายรูปเซลฟี่มา
เอาโทรศัพท์ออกมาเซลฟี่ค่ะนะคะได้รับ
ถ่ายเลยค่ะมาเลย
พอเน็ตไอดอลได้มีได้ทุกวัยครับผม
ค่ะ
บอกเลยว่าน่ารักกิจกรรมของเรานะคะคุณสามารถมามีความสุขแบบนี้ได้
สวัสดีครับผม คุณแม่ขอบคุณมากครับผม
ถ่ายรูปค่ะ
นี
เดี๋ยวรูปนี้เนี่ยไลค์เยอะกว่าเดิมแน่นอน
่นะคะ คือขนาดเมื่อกี้นี้คนเดียวมีติดเราแค่2คนยังได้441ไลค์
ขอบคุณครับแล้วรูปเดียว
ครั้งนี้มีคุณเจมส์เลยนะคะตรงนี้ นี
ขอบคุณครับ
่